สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเชอีกแล้วนะคะ กับรายการวันละเล่ม และวันนี้นะคะก็เป็นวันละเล่ม EP ที่ดิฉันรอคอยมาตลอด เพราะว่าเราจะมาเปิดกรุนิยายวัยใสกันค่ะ ซึ่งมั่นใจว่าหลายๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าร่วมยุคร่วมสมัยร่วมประวัติศาสตร์กับเรา ก็จะต้องผ่านยุคนิยายวัยใส เช่น นิยายแจ่มใสเป็นต้น โอ้โห ก็คือรายการเราอะเรียลมากนะคะ ไม่มีการแบบใครช่วยอะไรทั้งสิ้น หยิบเองเล่นเองอะไรเอง วันนี้นะคะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยอ่านเคยผ่านตาทั้งเพื่อนผู้หญิงและเพื่อนผู้ชายก็จะต้องรู้ว่าในยุคสมัยหนึ่งของเราน่าจะเป็นช่วงมัธยมศึกษา ทุกคนก็จะมีการแบบนิยายตาหวาน นิยายวัยใสผ่านมือสแตมเบอรี่เจ้าปลาน้อยลูกชุบ และก็หัวสมองติดตันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเหล่านั้นฟังอยู่ดิฉันเป็นแฟนคลับนะคะ แล้ววันนี้ก็แค่อยากจะมาไม่มีอะไรมากอยากจะมาเปิดกลุ่มมาชวนคุยกันย้อนวัยว่าเราเคยมีความทรงจำร่วมกันหรือเปล่านะคะ ตึกนี้ก็คือเป็น ยกก่อนเป็นบางส่วน นี่เลยเป็นบางส่วน ของนิยายแจ่มใสนะคะ ที่ดิฉันชื่นชอบและปลาบปลื้มมากก็เลยอยากจะมาระลึกความหลังกัน เล่มแรกเลยไหมคะ นี่ คือเซตของ Black Romeo พิสูจน์รักร้ายหัวใจต้องห้ามโอ้ยมีความโรมิโอกับจูเลียต ก็คือจริงๆเล่มเนี้ยก็จะมี Black Romeo White Romeo Pink Romeo นะคะ ถ้าเกิดว่าใครร่วมสมัยกับเราเป็นของลูกชุบ จริงๆลูกชุบเขียนนิยายแจ่มใสเรื่องแรกที่เช็คอ่านก็คือ มอคค่าลาเต้มิกซ์รักผสมใจให้ในกาแฟอุ้ยชื่อยังกับซีรีส์เกาหลีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งซึ่งก็จะเป็นความ feeling แบบ เรื่องราวของพระเอกกับนางเอกที่เป็นรักต้องห้ามเพราะว่าพระเอกไม่ถูกกับพี่ชายนางเอกอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีความแบบเด็กสมัยนั้นเนอะคือตอนอ่านแจ่มใสอะ18นี่คือยิ่งใหญ่มากแล้วนะ <laughs> เติบโตแหละต้องเติบโตนู่นนี่นั่นนะคะมีความเท่ก็จะเป็นเรื่องแบบพระเอกนิ่งๆเป็นรักต้องห้ามกันไป แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่แบบคิดถึงกัน คือเป็นคล้ายๆแบบซีรีส์เป็นเซตแบบนี้มี Love Land แล้วก็ Loveless Land แล้วก็ Power Land แล้วก็ Fighting Land เรื่องของเรื่องก็คือถ้าก่อนหน้านี้นะคะนิยายเราจะมีธราธรประวรรุตพุทธิพัฒน์รัชนนท์รณพีหรือว่าแก๊งสาวๆบ้านเทวพรหมรวมถึงสี่หัวใจแห่งขุนเขาทางฟากแจ่มใสของเราก็แน่นอนจะต้องมีเป็นเซตที่แบบรวมดาวรวมนักเขียนมาคุยกันอันนี้ก็คือสแตมเบอรี่เขียน Love Land เป็นอารมณ์แบบว่าดินแดนแห่งความรักพระเอกของนางเอกก็คือโดนจับไปอยู่ด้วยกันที่ดินแดนความรักอะไรอย่างนี้ ว่ากันไปต่อมา Loveless Land ก็คือเป็นดินแดนนี้ก็คือแบบต้องห้ามมีความรักกันอะไรอย่างเงี้ยเขียนโดยเจ้าปลาน้อย Powerland ชื่อก็คือตรงตัวมากก็จะว่าด้วยเรื่องการแบบต่อสู้นู่นนี่นั่น เขียนโดยลูกชุบ แล้วก็ Fighting Land ก็จะมีความแบบ เรื่องนี้สนุก เรื่องนี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดคือนางเอกโดนลักพาตัวไปหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างหนึ่งก็จะมีความแบบอ๋อนี่ไงเธอเดินทางข้ามมิติมาสู่ดินแดนนักสู้อะไรอย่างเงี้ยจะมีความเป็น Fighting Land แล้วก็มีอีกเชื่อว่าจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนคือ รักป่วนป่วนฉบับกวนเด็กหอ ก็คือ feeling อะตอนอ่านอะ ให้ความรู้สึกแบบนึกถึง F4 เหมือนกันที่แบบนางเอกมาแล้วก็เจอพระเอกเป็นแก๊งแบบคล้ายๆเป็นแก๊งมาเฟียโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบเด็กหอรักป่วนป่วนฉบับกวนเด็กหอแล้วก็นางเอก ที่ชื่อเนออนใช่ไหมคะก็จะมีพี่ชายเฮีย1เฮีย2เฮีย3เฮีย4ทางเราก็ต้องตามไปอ่านด้วยนะว่าแต่ละเฮียเนี่ยเป็นยังไงซึ่งทางเราก็คือปรับเริ่มเฮีย2เพราะว่าเฮีย2เรียนวิศวะอย่างนี้เป็นหนุ่มเฮลสาวเปรี้ยวรักเดียวโดนใจจำได้ ไม่ได้หยิบมาเฮีย2อยู่ในตู้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมีเซตหนึ่งที่เราชื่นชอบมากเป็นจุดเริ่มต้นของการอ่านนิยายแจ่มใสอีกเช่นเดียวกันก็คือ เซตนี้เลยจ้าเห็นไหม <laughs> ต้องอย่างนี้เห็นไหม <laughs> นี่ เป็นการรีวิวที่แบบดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะจริงๆเหมือนกับแค่อยากมาเล่าให้ฟังแหละแค่อยากเมาส์ ก็คือเป็นเรื่องของนักร้องถ้าย้อนกลับไปนิยายแจ่มใสถ้าไม่ใช่เรื่องแบบโรงเรียนเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะเป็นเรื่องแบบนักร้องต่างๆอันนี้ก็คือยายเวอร์จินปิ๊งรักนักเพลย์บอยก็คือจีซัสเป็นมือเบสจำได้วงไซโคจีซัสไอโซคิสงี้ เริ่มแรกนางเอกก็คือแบบเป็นสตรอเบอรี่ทั้งตัวนู่นนี่นั่นนะคะว่ากันไป เล่มที่2ก็คือ รักสุดเซอร์ไพรส์ของยายขี้โม นางเอกเป็นพี่สาวของ นางเอกเรื่องนั้นนะคะแล้วก็พระเอกก็คือเป็นพี่ชายของไอซ์ที่เป็นนักร้องนำชื่ออากิระ ก็แบบอารมณ์แบบนางเอกขี้โม้ขี้โกหกอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนั้นก็อารมณ์แบบนางเอกใส่ซื่อแบ๊วๆตามไม่ทันพระเอกก็เป็นเพลย์บอยอย่างนี้ นะคะแล้วก็เรื่องต่อมายายตัวแสบหวานใจนายซูเปอร์สตาร์อันนี้ก็คือจำได้ว่าเป็นเรื่องของไอซ์ซึ่งไอซ์เนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็นบทพระรองในซีรีส์เกาหลีอะของสองเรื่องแรกแอบชอบน้องอกหักแอบชอบพี่อกหัก ก็เลย สมหวังความรักสักทีก็คือมาเจอเล่มนี้นางก็จะมีความเป็นผู้ชายแสนดีและนางเป็นนักร้องนำของวง ต่อมา ก็จะมีเรื่องนี้กามเทพแสนกลรักอลวนหัวใจใส่ปิ๊ง เล่มนี้ถ้าเกิดว่าตอนในวัยเด็กอะ <laughs> เรียกว่าวัยเด็กนะตอนนั้นถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามนะคะก็จะมีเรื่องของแบบนางเอกอะเป็นนางเอกเรื่อง White Valentine ซึ่งตอนนั้นอะพระเอกตายแล้วนางก็จะมาเจอกับโซซึ่งเป็นมือกลองก็อารมณ์แบบว่าน้องสาวเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความแบบ cool ๆเศร้าๆอ่ะแล้วก็มาตกหลุมรักกันอย่างนี้นะคะ และเรื่องสุดท้าย ใน 5 คนนี้ก็คือ Love Uncensored กำกับรักลุ้นหัวใจยายสุดฮอต เรื่องนี้ไปถ่ายที่ญี่ปุ่น ใช้คำว่าไปถ่าย เรื่องนี้ก็คือธีมของเรื่องที่ญี่ปุ่น พระเอกก็คือคริสเป็นมือกีตาร์แล้วก็นางเอกก็คือหน้าตาเหมือนมิยาบิ <laughs> ซึ่งเป็นแบบดารา AV อะไรเงี้ยแล้วก็ไปที่ญี่ปุ่นเรื่องก็วุ่นวายว่ากันไป นี่ก็คือคร่าวๆ แล้วนางมีรวมเล่มนางมีรวมเล่ม อ้าวหาย นางมีรวมเล่มจริงๆจำได้ว่ามันจะมีแบบ นี่ไง Psycho and the Sis จังหวะรักร้ายหวานใจเจ้าเสน่ห์ก็จะมีความแบบว่ามีวงนี่คือวงไซโคมี 5 คนใช่ไหมคะ ก็มีวงน้องใหม่ชื่อวง The Sis แล้วก็จะเข้ามาแบบ มาเป็นตัวกลางความรักระหว่างทั้งหลายแหล่เหล่านี้ อันนี้ก็คือคร่าวๆของแบบนิยายแจ่มใสที่ ทำให้เราก็แจ่มใสจริงๆนะ ขนาดทุกวันนี้กลับมาอ่านอีกรอบในวัยเนี้ยไม่ได้อ่านกลับมานั่งคุยกัน ก็ยังรู้สึกว่าแจ่มใสร่าเริงน่ารักนะคะ แต่ว่าในวัยเด็กของเราไม่ได้มีแค่แจ่มใสดิฉันขอเก็บก่อน ก็คือบอกเลยรายการเราอะเรียลมากเรียลแบบไม่ต้องมีใครแบบจัดกั้นปล่อยคงปล่อยคิวไม่ต้อง แล้วก็นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ <laughs> เซวีน่า มหานครแห่งมนตรา ก็คือยุคนั้นอะถ้าไม่ใช่เป็นฟากแจ่มใสอะเราก็จะมีฟากแบบ แฟนตาซีแบบนี้ ซึ่งเป็นภาคแฟนตาซีที่แบบ มีหัวขโมยแห่งบารามอส แล้วก็อันนี้ก็คือเราก็จะมีแบบเซวีน่ามหานครแห่งมนตรา จริงๆแล้วอะตอนเด็กๆอะกว่าจะมีแบบเป็นแบบเหล่านี้ได้ก็คือต้องเก็บเงิน พอสมควร และเซวีน่าคือฉันรักเขามาก ตอนนั้นน่ะคือชอบมากจนแบบมันมี5เล่มใช่ไหมคะ1 2 3 4 5อ่านจนแบบ1 2 3 4อย่างรวดเร็วมากนะ แต่เล่มที่5ไม่ยอมอ่าน อ่านไปได้ประมาณครึ่งเรื่อง แล้วก็ปล่อยไว้ไม่ยอมอ่านให้จบ เพราะว่าฉันทำใจไม่ได้ที่มันจะจบ เพี้ยนเหมือนกัน เอาจริงๆก็เพี้ยนอยู่ <laughs> ก็คือเล่มนี้ก็คืออารมณ์แบบว่าเซวีน่านางเอกเป็น feel แบบทะลุมิติ แล้วก็ไปอยู่ในแบบดินแดนหนึ่งซึ่งฉันอะเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบเป็นผู้วิเศษอะ ก็ต้องมีความแบบ เป็นลูกเศรษฐีอยู่ที่นู่น แล้วก็ต้องมีการฝึกวิชา มีโรงเรียน คือเซวีน่าก็คือเซเว่นแล้วก็จะมีอาณาจักรทั้ง7แล้วก็ต้องไปทำภารกิจที่นั่นที่นี่นู่นนี่นั่น แล้วก็เจอพระเอก feel พระเอกก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็นโรงเรียนเวทมนต์โรงเรียนมนตรา แล้วก็จะมีคู่แบบที่เป็นคู่พระรองนางรอง มีคู่นู่นนี่นั่น ในธีมของเรื่องมันไม่ได้เน้นความรักหรอก เพราะว่าพระเอกกับนางเอกก็ค่อนข้างชัดเจนว่าชอบกัน แต่ว่ามันจะเป็น feel นางเอกเป็นตัวเด่น แล้วก็จะเป็นคนที่แบบสามารถเหมือนกับต้องฝ่าฟันอุปสรรคทำ mission ต่างๆ ไม่ว่าจะไปที่แบบที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น feel แฟนตาซี แล้วก็เป็น feel น่ารัก แล้วก็เป็น feel แบบ ทำให้เรารู้สึกตอนนั้นมันก็ สนุกดีแล้วก็อินไปกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นนิยายเชื่อว่าอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคนเลยนะเซวีน่ามหานครแห่งมนตรามันก็จะมีแบบ ภาคเนี่ยมันจะมีแบบภาคหนึ่งการกลับมาของบุคคลแห่งชะตากรรมบทพิสูจน์ความสามารถ นกราเซวิไม่ใช่นัคราเซวีน่าคือหนึ่งเดียวนกราก็นัคราเซวีน่าคือหนึ่งเดียวพันธสัญญาแห่งอาณาจักรแล้วก็ภาคปริศนา ทรายสีดำก็จะมี5ภาคด้วยกัน แต่ว่าถ้าพูดถึงนิยายในวัยเด็กแต่ถ้าแล้วดิฉันไม่พูดถึงเรื่องเนี้ย มันก็ไม่ได้ขออนุญาตเก็บก่อนระหว่างนี้ก็คือเก็บไปด้วย เพราะว่าสิ่งเนี้ยเรื่องนี้นอกจากเป็นนิยายที่เติบโตมาด้วยแล้วอ่ะเป็นหนังที่รู้สึกว่าเราอ่ะเติบโตมาพร้อมๆกับตัวละครอาจจะเพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเราก็เหมือนเติบโตมาด้วยกันเลยจนถึงวันเนี้ยก็รู้สึกผูกพันมากและเชื่อว่า ทุกคนผูกพันเช่นเดียวกันขออนุญาตเปิดตัวละคร สำคัญฟินาเล่ ซึ่งหนักมาก <laughs> เล่มนี้เลย ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองค่ะ โอ้เชื่อว่าแบบทุกคนอ่ะก็น่าจะเติบโตมาแล้วก็รู้จักเชื่อว่าทุกคนรู้จักแฮร์รี่พอตเตอร์ต่อให้ไม่ได้แบบเติบโตมาหรือไม่ได้อะไรเงี้ยยังไงก็ต้องรู้จักนะคะซึ่งเล่มเนี้ยคือ อันเนี้ยเป็นปกที่น่าจะปกแบบปีไหนจะไม่ได้2020ซึ่งเป็นปกแข็งคือเชื่อว่าทุกคนอ่ะผูกพันกับแฮร์รี่พอตเตอร์แต่เล่มเนี้ยไม่ใช่ปกสมัยเด็กนะเพราะว่าอันเนี้ยคือแบบฉันรักเขามากแล้วฉันก็มาซื้อตอนที่โตแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมารีวิวกันเต็มๆว่าน้องเขามีอะไรบ้างแต่ละเล่มยังไงบ้างฉันมองว่าแฮร์รี่อ่ะเป็นอะไรที่แบบเปิดโลกมาก ขออนุญาตวางตรงตักเพราะว่าหนักมากคือ เพราะว่า เรารู้สึกเติบโตมากับแฮร์รี่แล้วก็ มันอินอะแล้วแม้กระทั่งหนังอะเราก็ต้องมีตัวละครว่าฉันคือใคร แล้วตัวละครในเรื่องอะทุกคนคือเหมือนแบบประหนึ่งฉันเรียนฮอกวอตส์แล้วทุกคนคือเพื่อนฉันแล้วเราก็จะตื่นตาตื่นใจกับสิ่งวิเศษนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันรู้สึกว่ามันดีกับการที่เรามีวรรณกรรมที่มันไม่ใช่แค่ร่วมสมัยอะมันร่วมอายุกับเราแล้วเราก็เติบโตไปพร้อมๆกันแล้วก็ทำให้เราจินตนาการได้ไม่สิ้นสุดเลยอะมันอินได้เรื่อยๆคุยได้เรื่อยๆเรื่องเนี้ยแต่ว่าวันนี้ต้องพักก่อนเพราะว่าหนักมาก <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็คือคร่าวๆของแบบนิยายวัยใสของดิฉันก็แล้วกันว่าดิฉันเติบโตมากับอะไรบ้างแต่ว่านอกจากนี้มันยังมีอีกนะก็คือ ตอนเด็กๆอ่ะ ไม่ได้อ่านแค่นิยายอย่างเดียวอ่านหลายอย่างเพราะว่าเป็นเด็กชอบอ่านประวัติศาสตร์ก็อ่าน อ่านสามก๊กก็อ่าน อ่านการ์ตูนแต่การ์ตูนชอบดูมากกว่าแล้วก็มีอ่านบ้างบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสเดี๋ยวจะนำกลับมาแชร์กันสำหรับวันนี้ ขอคร่าวๆประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เดี๋ยวพามาเล่าแล้วเปิดกลุ่มให้ใหม่เพราะว่าอันเนี้ยก็คือแค่คร่าวๆยังไม่หมดนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา ย